สวัสดีค่ะ ดารา gossip มาแล้วค่ะ ต่าย สายธารพาแม่สีดาไปทานข้าวย้อนหลังวันแม่ หลังรู้ข่าวลำบากถึงขั้นไม่มีข้าวกิน พักอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ดูแลแม่สีดาไม่เคยทอดทิ้ง เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้สำหรับสีดาพัวพิมล แม่ของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับอ๊อฟอภิชาติพัวพิมลที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ด้วยโรคหอบหืดและมีอาการเส้นเลือดหัวใจตีบแทรกซ้อนซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าในปัจจุบันแม่สีดาพัวพิมลนั้นมีชีวิตค่อนข้างลำบาก หลังจากเสาหลักของครอบครัวอ๊อฟอภิชาตินั้นได้จากไป โดยแม่สีดาพัวพิมลเองก็ได้เปลี่ยนไปมากผอมซูบซึ่งแตกต่างจากภาพในจอครั้งเมื่ออดีต และเป็นที่ทราบกันดีว่าต่าย สายธาร นิยมการ อดีตแฟนสาวของลูกชายอ๊อฟอภิชาตินั้นก็ยังคงแวะเวียนไปเยี่ยมอยู่เสมอๆ และเป็นคนที่คอยดูแลแม่สีดามาตลอดระยะเวลาที่อ๊อฟอภิชาติได้จากไป ซึ่งต่าย สายธารเคยบอกไว้ว่าจะขอทำหน้าที่ลูกที่ดีแทนอดีตแฟนหนุ่มอ๊อฟอภิชาติเอง ล่าสุดทางด้านต่าย สายธารก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังได้รับแม่สีดาไปทานข้าวย้อนหลังวันแม่ พร้อมกับยังพาทำบุญแพ็คถุงยังชีพกับทีมงานจิตอาสา เรียกได้ว่างานนี้ทั้งอิ่มท้องอิ่มบุญกันเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากทีนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารา gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ